สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเนาะจ้ามื้อนี้ก็ ตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ดแล้วล่ะคลิป แต่ว่าวันนี้ก็ เฮาก็ เป็นมนุษย์ ยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็อดบ่ได้เนาะจ้ามื้อนี้เอสิอยาก มาเล่า แล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ ที่เอโพสต์คลิปสั้นไปที่ว่าน้องแมวเสียเนาะจ้ะเนาะ ก็สิถามหลายคนก็ถามมาว่า เอ้าเกิดอิหยังขึ้นอิหยังนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะ เอก็เลยสิมาเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้นกับเฮียเนาะบางคนก็จะเอิ้นว่าเฮีย ฮอลเกอร์เอนี่ล่ะ เนื่องจากว่า แมวเอ เนาะจ้ะเพิ่นเป็นแมวที่แบบว่าเพิ่นมาอยู่บ้านเฮาเองนะ เจ้าของก็เจ้าก็มาเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าโตเลานั่น ก็บ่กลับไปนำเพิ่น ก็เลยกลายเป็น ลุง เลาเลี้ยงเลาก็ฮักของเลาเนาะเลาก็เลยแบบว่า ยอมเลี้ยงนะแล้วเจ้าของก็เจ้าก็เอา กระบะทรายเอากระบะเขาเอิ้นหยังล่ะกระบะเหี่ยวน่ะของเลาน่ะมาเอามาส่งเนาะ แล้วก็อาหารที่เขาเจ้ามีเขาเจ้าก็ขนมาส่งจั่งซี้นะ บัดนี้แต่ว่าก็เพิ่นก็มาส่องเบิ่งดูอยู่เด้เพิ่นก็มาเบิ่งอยู่เพิ่นก็มาส่องเบิ่งอยู่ว่า เลาเป็นจั่งใดลูกเขาเจ้า เด็กน้อยน่ะ3คนเนาะจ้ะพี่น้อง3คน เขาก็มาหาเลาดูอยู่มาหาแมวดูอยู่มาถามข่าวว่าแมวเป็นจั่งใดฮอลเกอร์เป็นใดแหน่ ยังมีชีวิตอยู่บ่เพราะว่าแก่เฒ่าหลายแล้วนะตอนย้ายมาที่แรกนั่นก็8ปี เจ้าของเก่าเพิ่นว่าแมวตัวนี้มัน8ปีแล้วเด้อ พ่อใหญ่เลาก็ปัวเอาพี่น้องปัวเอาเฮ็ดเลี้ยง คือลูกเจ้าของเลี้ยงตื่นยามมื้อเช้ามาก็คุยกันจักเขาเจ้าคุยหยังกันดอกพ่อใหญ่กับแมวสอง คนเขาเจ้าก็คุยกันขี่ขาขี่หยังกันคุยกันเว้ากันแหม เป็นจั่งใดนอนไสเมื่อคืนหยังเพิ่นก็ถามกันล่ะ เลาก็เป็นการใช้ชีวิตตอนเช้าซึ่งเลาก็ได้อยากคุยกับแมวอิหยังซี้เนาะก็คือมันก็อยู่พ่อใหญ่กับเอ๋อยู่นำกันสองคนพี่น้อง แล้วบัดนี้เราก็บ่มีลูกเราบ่มีเด็กน้อย แล้วก็เพิ่นก็อาศัยว่าเพิ่นได้เว้ากับแมวอิหยังซี้นะเอ๋ก็ส่วนมากเอ๋ก็บ่ค่อยสนใจนะห่าลางเที่ยเอ๋ก็แล้วธุระห่าลางเที่ยเอ๋ก็ไปเฮ็ดงานไปฝึกงานอิหยังของเอ๋ไปเนาะ ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านปานใดตอนเช้าจั่งซี้เต็มที่ตอนเช้าเอ๋ก็ถามเลาว่าเป็นใดนอนหลับดีบ่อิหยังซี้ อาหารเช้ามื้อนี้เจ้าสิกินกับหยังห่าลางเที่ยเลาก็เฮ็ดกินเองเอ๋ก็บ่ได้ไปยุ่ง เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยแบบว่า เพิ่นก็เลยฮักหลาย ฮักส่ำลูก ฮักแมว เอก็คือกันล่ะ เวลาเอไปซื้อกับข้าวซื้อของ เห็นขนมแมว เห็นของกินแมว เห็นของเล่นแมวจั่งซี้ เฮาก็เอามา ซื้อมาฝากแมวนะ ซื้อมาให้แมวเฮากิน เฮาเบิ่ง เฮาเล่น ของเล่นของกิน อันใดเป็นตาแซ่บ เฮาก็ซื้อมาให้แมว แนวเฮาก็ฮักเนาะ เฮาเลี้ยงมาเฮาก็ฮัก นั่นล่ะ บัดนี้โดนแล้วล่ะ ตั้งแต่ก่อนเอไปเมืองไทย ลาวบ่ค่อยกินข้าว แล้วบัดนี้น้ำหนักลาวลดหลาย แมวอะ แมวน้ำหนักลด แมวมองเบิ่งคือลาวจ่อยแฮงหลายจั่งซี้นะ ก็เลยคุยกันกับลุงแหละว่าสิเฮ็ดจั่งใด บัดนี้มื้อวานนี้ พี่น้อง มื้อวานนี้ลุงลาวก็เลยเอาแมวไปหาหมอ เอาไปหาหมอก็คิดว่าหมอก็ประมาณว่า หมอบอกว่าแมวนี่น่าสิเป็นพยาธิลงปอด พยาธิลงปอด เพราะว่ายามลาวหายใจ ลาวหายใจยาก ลาวหายใจลาวอ้าปาก ผงาบ ผงาบจั่งซี้นะ ลาวก็มาเป็นบาดๆ มาเป็นรอบๆ ลาวบ่ได้เป็นประจำเด้ เป็นบัด เป็นโดนๆ เป็นเทื่อหนึ่ง บัดนี้ลุงลาวเลยพาไปหาหมอ ให้ลูกชายพาไป เพราะมื้อวานเอฝึกงานเนาะ เอก็มาฝึกงานปกติ สักเที่ยงนี่ล่ะ เพิ่นว่าได้คิวเที่ยง เพิ่นก็เลยลูกชายโทรหาลูกชาย ลูกชายพามา มาหาหมอ บัดนี้มาหาหมอ หมอก็เลยว่า เพิ่นสิลองฉีดยาใส่ตรงท้ายทอยแหม ใส่ตรง บ้านเฮาภาษาลาวเขาจะเอิ้นกะง่อนเนาะ กะง่อน หรือว่าตรงหลังน่ะ ตรงหลัง ตรงหัว ใต้หัวลงมาน่ะ ท้ายทอยนั่นแหละ หมอก็ฉีดยาสปอยเข้าไปว่าซั่น พ่อใหญ่ว่า บัดนี้เพิ่นกำลังสิอุ้มแมวเข้ากรง แมวมันเลยชัก ชักช็อกแหมพี่น้อง ชักดิ้นชักงอ ชักชักชัก แล้วก็สลบไปเลยว่าซั่น บัดนี้หมอเขาก็เอาแนวฟังหัวใจนะ มาเบิ่ง มาเบิ่งคลื่นหัวใจนะว่าเต้นอยู่บ่ ลาวก็เลยว่า ลาวก็ช็อกคือกัน พ่อใหญ่ก็เสียใจ หมอก็ว่า เฮ้ย ชีพจรบ่มีแล้ว ก็จักสิพากันเฮ็ดจั่งใดเนาะ ยา หมอก็ให้ยามานำเด้ มียามากิน แต่บ่รู้ว่าลุงได้จ่ายค่ายาบ่ มีให้ยามากินกับสิฉีดยาให้นั่นล่ะ พอฉีดยาปุ๊บลาวก็ช็อก แล้วก็แบบหัวใจล้มเหลวไปเลย บัดนี้ลุงลาวก็เสียใจเนาะ ลาวก็เสียใจหลาย ลาวว่าแมวลาว มันในความรู้สึกลาวคือจั่งลาวเอาแมวลาวมาให้หมอฆ่านะ คือจั่งเอาแมวมาให้หมอทำการฆ่าอิหยังประมาณนี้ ลาวเว้าประมาณนี้ล่ะ เอก็ออยเอามื้อวานนี่ ออยเอา มื้อเช้าก็เว้าอีกว่าเสียใจหลายแบบ ก็เลยบอกว่าบ่ต้องเสียใจ บ่ต้องเสียใจเฮ็ดหยัง บ่ต้องเสียใจ เจ้า ความหมายของเจ้าคือเจ้าอยากซอยให้ลาวหายจากที่ลาวเป็นอยู่ เพราะว่าลาวจ่อยแฮง ลาวจ่อยแฮงแล้วลาวก็เป็นแบบว่าเมื่อย เมื่อยง่ายจั่งซี้นะ เมื่อย ลาวแบบเดินบ่ค่อยแล่น บ่หยัง บ่เล่น บ่หยอก บ่หยัง เดินเป็น บอกบ่ถูก แล้วบัดนี้ ความรู้สึกของเอเนาะ คือว่าลาวก็เหมือนกับลาวบ่ค่อยกินน่ะ แมวอะ ลาวบ่ค่อยกิน ลาวสิเป็นหลายแหละ ลาวถึงได้แบบว่า สรุปก็คือแบบลาวเสีย ลาวตาย แล้วบัดนี้ก็บ่อยากเว้าหลาย เจ้าของก็สิไห้ <coughs> บัดนี้ผู้ที่เฮาสงสารตอนนี้ก็คือลุง ลุงนี่อาการหนักเลย ก็บอกว่าอย่าเครียด อย่าซีเรียส อย่าปล่อยให้เจ้าของบ่สำบายอีกคนเด้อ กินแนวเฮาก็บ่ได้อยู่บ้าน เอก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะ เอก็มาฝึกงานนี่กำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้ก็บ่าย 2 เลิกบ่ายโมงละ แต่ว่าวิ่งซื้อของอิหยังนู่นนี่นั่นอยู่ มีธุระจะใช้ของหลายอย่างก็เลยแล่นไปหาซื้อของ ด้วยความที่เอก็เป็นห่วงลุง เอบ่อยากให้ลุงลาวเครียดไปหลายกว่านี้ ก็คืออยากให้ลาวแบบทำใจ เพราะว่าจั่งใดมันก็เอาเฮ็ดหยังคืนมาบ่ได้ แล้วบัดนี้เอก็มาซื้อเทียน เทียนที่ว่าถ้าไปไต้ให้ลาวยามคืนนะ ไปไต้ มื้อวานนี่ก็พากันขุดหลุม ขุดหลุมฝังแมว ลุงก็บ่กล้าจับ ลาวว่าลาวทำใจบ่ได้ ข้อยก็ทำบ่ได้คือกัน แต่ว่าก็แม่นข้อยเป็นคน ต้องเป็นคนเอาแมวลงฝัง ลงหลุม ลงกล่องก่อน ลงกล่อง อุ้มแมวจากกล่อง กล่องที่ว่าเพิ่นไว้ถ้าเอาแมวไปหาหมอน่ะ เอาลง เอากล่องนั่นล่ะ แล้วก็อุ้มลาวออกจากกล่องนั่น มาใส่กะลัง แล้วก็แพ็คกะลังลง เอาผ้าขนหนูให้ลาวนอนในผ้าขนหนูเนาะ คือเห็นแล้วแบบว่า โอ๊ย สงสารแหม สงสารแมว แต่ก็ดี ลาวก็บ่เจ็บบ่ปวดแล้ว ลาวก็บ่เจ็บบ่ปวดแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาก็ทำใจลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เคยมีลาวตอนเช้าเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามา ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ เออ ข้อยลุกไปเบิ่งแมวก่อนเด้อ หาอิหยังให้แมวกินก่อน จั่งค่อยมาเตรียมตัวสิออกข้างนอก มาเฮ็ดงานหรือว่ามาฝึกงานหยังก็ว่าไป บัดตาทีนี้บ่มีแมวแล้ว ยังตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่ง อีตัวนั้นมันก็งงๆ ว่า เอ้า อ้ายหายไปไส แบบ เป็นหันหน้าหันหลัง หาอ้ายบ่เห็นจั่งซี้แหม เออ หันหน้าหันหลังหาอ้ายบ่เห็น เฮาก็แบบ เออ เสียใจอยู่ ลาวก็ตาย ตายวันอังคาร ก็เป็นมื้อเดียวกันกับอันอยู่เมืองไทยก็เผาลุง ซับซ้อนมากเลยชีวิตมนุษย์ คนที่อยู่ก็อยู่ต่อไปพี่น้อง แต่ความเสียใจมันก็มีอยู่แล้วล่ะ เป็นไปบ่ได้ที่มันสิบ่เสียใจเนาะ เว้ามาเลยก็สงสาร สงสารทั้งแมว ตอนนี้ก็บ่ปานใด สงสารแมว เพราะว่าคิดว่า เออ ลาวพ้นจากรักโลภโกรธหลง อาการป่วยอิหยังของลาว ลาวพ้นไปแล้ว บัดนี้เป็นห่วง ห่วงคนอยู่เฮือน ห่วงหลาย เพราะว่าลาวเว้าบ่ถืก เว้ายาก ลุงลาวก็แบบว่า ลาวซีเรียสลาวนะ มื้อนี้ช่วงประมาณ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าแล้ว เอก็โทรถามเป็นใดแน่ ลาวก็ว่า ก็กินข้าวอยู่ กินข้าวแล้ว อิหยังจั่งซี้นะ ก็ถามอะเนาะ บ่ถามก็คิดนำ อยากรู้ว่าลาวเป็นจั่งใด ไคอยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอเคแล้วล่ะ โอเคหน่อยหนึ่งอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เออ ฟังเสียงเอา แต่ว่าถ้าเห็นหน้าเฮายามใดก็สิไห้กอดกันโลดเด้ เออ เป็นแนวนี้ไห้กอดกัน แต่ก็บ่ได้โทษลาวดอก เฮาก็บ่ใช่ว่าเฮาจะเป็นคนเข้มแข็งพอปานใดคือกัน เฮาก็บ่ได้เข้มแข็งเลย เป็นคนที่บ่ได้เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นก็ นี่ล่ะ บ่ว่าไผเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลี้ยงของเฮามาเนาะ เฮาก็ฮักคือลูก อุ้มก็บ่มักให้อุ้มนำ บ่ให้อุ้ม บ่ชอบ บ่ต้องอุ้มฉัน คือฉันบ่ต้องการให้มาอุ้มฉัน บ่ต้องอุ้มฉัน ลาวสิบ่อยากให้อุ้ม เอก็เสียใจอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเข้มแข็งกว่าลุงอะ เออ ต้องแบบ ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าลาว เพื่อที่เฮาจะได้เบิ่งลาว ปลอบใจลาว สู้ไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือมื้อนี้มาเว้าเรื่องน้องแมวนี่เนาะ มาเว้าเรื่องน้องแมวให้ฟังว่านี่ล่ะ หัวอกเจ้าของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่เราเลี้ยงมา อาการมันก็สิออกถ้าเราเกิดอาการสูญเสียหรือเสียเขาไปเนาะ ขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามารับฟังเนาะ แล้วก็เอก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ แล้วก็บ่มีหยังอีกดอก เว้าถึงก็ขอบคุณหลายๆนะจ้ะที่เข้ามาฟังนั่นแหละ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า